สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เจอกันในป่าเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เจอกันอีกแล้ว กับบรรยากาศฝนตกนะคะ วันนี้ ฝนอีหยัง ตกได้ตกดีทุกมื้อจ้ะ โอ้ย มาไปเข้าป่าในวันฝนตกกับฝรั่งฝั่งโขงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปดูซิเห็ดจะออกหรือยังจ้า บริเวณป่าเฮา พ่อแม่พี่น้องจ๋า บริเวณป่าจ้ะ ไปเข้าป่าหาเห็ดกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เสพ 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 เป็นแถวเลย พุ้น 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 ตั้งโคมูเคเมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่ว่าถูกกินแล้วบ่เป็นหยังจ้า เอาได้คือเก่าจ้ะ งามอยู่ นี่จ้ะ โอ้ย หม่น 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 ขอหน่อยนะ ขอแต่หัวก็เอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มันอันนั้น ถูกฝน ถูกฝน ถูกแมงกัดนำจ้ะ พุ้น พี่ พี่ อีมาดขอ เอาขาไว้ให้เราซะ เฮาเอาหัว ถูกกินหมดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไม่เป็นไร แบ่งกันอ่ะ ฝนตกจ้ะ ฝนตก ไป โอ้ย ฝนแฮงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดอกหนึ่ง โอ้ย งามๆ เลย งามๆ ดอกงามๆ พุ้นน่ะ งามเพียงงามว่ะ ดอกเห็ดนะ กำลังงาม ถูกฝนเหลื่อมเมียงเมียงจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ ฝนก็เพราะฝน ขูคาบคาบอยู่
ตัดจะ
ขูแท้ขูว่าฝน
ขี้ตมมาตัดออกหมดแล้ว
ฝนแฮง ทั้งลมทั้งฝนขูคาบคาบ
โอ้ แมงก็บ่เจาะดอกนี้
ดอกนี้แข็งแกร่งแดงดีดี งามดี
มาเก็บเสื้อกับประมาณนี้แหละนะ
เดี๋ยวอีมันออก แม่พี่น้องจ๋า เซฟ เซฟ เซฟนะคะ ผึ้งหวาน โอ้ย หลงฮ้องไปเซฟ ผึ้งหวานหั่นล่ะจ้ะ พุ้นดอกนั้นเอาบ่ได้จ้ะ ถืกกิน ไป ถูกกินแล้ว พี่ อันนี้ก็เอาบ่ได้จ้ะ สองดอกถืกกิน เอาบ่ได้ น้อย ถืกกินละ เอาบ่ได้ว่าที่ผ่านมาน่ะ ถืกกินหมด จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หนึ่งดอก ผึ้งหวานของเรา ผึ้งหวานขาเล็กจ้ะ ผึ้งหวานขาบ่ยาว ขาบ่ใหญ่ ขาลีบ ผึ้งหวานขาลีบจ้ะ เอา จ้ะ อีกหนึ่งดอก นี่อยู่ในมุมในแก่ ฝนตกมันเหลียวเห็นง่ายดอกจ้ะ เห็นหัวเพิ่นไปลอดโลด หัวเพิ่นขาวๆ โลดดอก นี่ ดอกหนึ่งพู้น หัวขาวเป็ดแลดอยู่พู้น มีใครเห็นมั่งไหมคะ เนี่ยจ้ะ หัวขาวๆ อยู่ในพี่ อึ๊บ นี่จ้ะ นี่ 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 เอา ใหญ่แล้ว กินได้แล้ว นี่จ้ะ เอานะคะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อีกดอกหนึ่ง โอ้โห เกือบเหยียบพุ้นน่ะ โอ้โห เก็บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เก็บ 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 เห็ด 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 เห็ดออกแล้ว เห็ดออกในกลางสายฝน ออกในกลางสายฝน แม่พี่น้องจ๋า ผึ้งหวานมาแล้วค่ะ ผึ้งหวานของเรา นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ เห็นไหม เก็บมา เก็บมาโลดหั่นน่ะ
อันนี้เห็ดเผิ้ง
นี่จ้ะ โอ้โห แม่พี่น้องจ๋า ผึ้งหวานฝรั่งเศสมาเหมือนกันนะคะ เอาพอมึงตัดเลย
อันนี้หัวส้มก็เอา
เอาตัด ตัดใส่อัน <coughs> ถุง มันเปื้อน เปื้อนฝน อันตัด อันบ่ตัดจ้ะ บ่เป็นหยัง ตัดไปนำ คันยามฝนบ่มาแฮง เฮาก็สิตัดไปนำ คันฝนมาแฮง เฮาก็สิเก็บใส่กะต่าไปตัดเทื่อเดียว โชว์ดอกเห็ดให้เบิ่งแหน่ จ้ะ
มันเปื้อน เฮาต้องเหลาดินออกให้
ไป
เพราะว่ามันสิไปทับกันเป็นเสียง
หน้าฝนจ้ะ เทิงเห็ดออกเทิงฝน เก็บทั้งฝนไปแบบนี้ละจ้า ไป ต่อเลยจ้า จ้า ดอกหนึ่ง เกือบเหยียบหัว เดี๋ยวบ่เห็น ย่างผ่านไปผ่านมาอยู่ เปื้อนแน่จ้ะ ถืกฝนเปื้อนแน่พุ้นน่ะ เสียงฝนขาบขาบมาอีกละ อันนี้ผึ้งอันขาลายถืกกินแล้วบ่เอาจ้ะ จ้ะ โอ้ บ่เห็นสองดอกนั่นนี่ นี่ดอกนี่ กำลังตัดปอดแตดแปดเต็มเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาก็สิเอาแต่ดอกเอาได้จ้ะ หลายอยู่ หลายอยู่ พุ้นน่ะ อันนี้บ่เอา อันนี้เด้ อันนี้เอาจ้ะ นี่แข็งอยู่ นี่ อีมัดที่ก็อยู่ในนี่ เอาพอมาเคลียร์อีมัดออกให้แน่ จับเอา อีมัดอยู่ขามันน่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ เก็บมันๆ โอ้ย ได้แต่ดอก โอ้ เสียงฝนจ้ะ เสียงฝน เสียงฝน ทั้งฝนทั้งลมมันก็เลยอันสงดังแฮงเนาะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ เก็บกันมันๆ เลยค่ะ พ่อแม่พี่น้อง อ้าว หัวหลุด เอ้ย เอาบ่เอา บ่เอา หัวหลุดก็บ่เอาดอก บ่งาม ดอกหนึ่งพุ้น เอาได้บ่เนาะ โอ้ย เห็ดออกหลายคักหลายแน่จ้า แต่ว่าเอาบ่ได้ มันเฒ่า อันนี้กะ โอ้ย ได้แต่หัว เล็มเอาจ้ะ แต่หัวแข็งแข็งจ้ะ หัวเพิ่นน่ะ พุ้นน่ะ เสียงฝน ฝนเสียงลม มีอีกบ่ นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ดอกหนึ่ง นี่ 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 ใผสิมาเห็นมะลิมาบังหยังอยู่ในนี้ เบิ่งแน่ เอ้ย มะลิมาบังกัน นี่ดอกนี้งามแน่หน่อยหนึ่งจ้ะ งามแน่ โอ้ สะออนเห็ดจ้ะมื้อนี้ หลายหลายเอาบ่ได้ เทิงน้อย อู้ พองข้ามสองหัวนี่ไป งามแท้งามว่า
แม่นบ่
พุ้นน่ะ พุ้นจีน้อยเต็มเลย จีน้อยเต็มเลย เอาบ่ได้ เห็ดแท้เห็ดว่าเอาบ่ได้ เห็ดเน่า เห็ดหยังก็เห็ดถืกกินหมด ถืกอีมัดกินเบิด ถืกแมงกินเบิด มันน้อยเนาะ นี่เด้ ดอกส้ม พุ้น ดอกส้ม โอ้ หัวส้ม หัวส้มก็แตกออก มีคนมาเอาอยู่เด้ อันเด้ ขามันถืกตัด
บ่แม่นตัด
กินบ่
เออ
ถืกกิน ขาถืกกิน อยู่ไสดอกหนึ่ง อยู่ไส โอ้ พี้ดอกหนึ่ง พี้จ้ะ นี่ เห็ดก็จะบ่งามปานใดจ้ะ เทิงถืกฝน เทิงถืกแมง พุ้น พุ้น ตั้งตูดโปดอยู่พุ้น
ทำบ่วางไว้ที่สิ
จ้ะ เบิ่ง พี้ ตั้งตูดโปดอยู่พี้ดอกหนึ่ง นี่ สวยงาม ดอกนี้งาม ดอกนี้งาม โอ้โห ดอกนี้ได้ ดอกนี้สวยงาม โอ้ โอ้ โอ้ย อีหยังหญ้า หญ้าเกาะเพิ่น สวยงามจ้ะ ดอกนี้ มีอีกไหม มองหาเพื่อนจ้ะ โอ้ พองบ่เห็นดอกนี่บ่ นี่ จับเบิ่งก่อน โอ้ บ่เอาดอกนี่ นิ่มเบิด บ่เอา ดอกนี้นิ่มแล้วจ้ะ ไม่เอา หมวกส้ม นี่จ้ะ หมวกส้ม <laughs> หั่นหัวเซฟจ้ะ น้อยๆ เอาบ่ได้จ้ะ น้อยโพดบ่เอา <laughs> หมวกส้ม นี่ เอาหมวกส้มจ้ะ เด้ เอาหมวกส้ม นี่จ้ะ นี่จ้ะ หมวกส้มก็เอานะคะ บ่เอาแต่เซฟจ้ะ เอาเบิด ส้มกะแซ่บ นี่จ้ะ โอ้ย จักสิเอาดอกใดดี พี้ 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 หมวกส้ม นี่จ้ะ ส้มงาม กำลังงาม หมวกส้ม เบิ่ง ว่ามันเซฟดอกนั่น ไป นี่จ้ะ เก็บรัวๆ มันๆ เลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เซฟ มื้อนี้ นี่จ้ะ นี่ นี่ มานี่จ้ะ เห็นไหม กำลังงาม เอา นั่งอยู่ล่ะ นั่งอยู่ล่ะ มุนเบิด ตก อ่ะ นี่ อ่ะ ตัด
ตัดพร้อมเพื่อน
หั่นหัวส้มออกมาเนี่ย ข้างหั่น
โอ้ย บ่เอา
เอา เอา ตัด บ่เอาจังใด พอดี หมวกส้มเนาออกมาแล้วมันพอดีดีนะ นี่จ้ะ ตัดไปนำ
ตัวนั้นเราได้บ่
บ่ เห็นกระตาเราแกงอยู่ มีอันคนมาเก็บนำอยู่จ้ะ ฝนตกก็ได้ ข้างหลังนี่ นี่จ้ะ ตัดจ้ะ เอาตัดเร็วๆ คุณประกรณ์ ฝนตก เปื้อน ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อจ้าเด้อ จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรา กดกระดิ่งเพื่อเฮาลงคลิปใหม่ๆ มันจะได้แจ้งเตือนปุ๊บเลยจ้ะ จะได้เบิ่งก่อนหมู่จ้ะ ว่าเราไปทำอะไรมาอะไรวันๆ เนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นบ่ ได้หลายอยู่เด้อจ้า พุ้น เกือบเต็มกระตาจ้ะ กระตาเปื้อนเปื้อนจ้า บ่เป็นหยัง ถึงบ้านจั่งไปซักเอาจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า จั่งไปซักเอาจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ